สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องถึงกิจกรรมกับพลเอก kwanhavila นะครับ วันนี้ ก็ มีการลงสัตว์นะครับ อย่าลืมไปเล่นกันเนาะคลิปลงสัตว์ผมได้ลงไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องบันไดฟ้ามาทุ่มครึ่งนะครับ จนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันเนาะเก็บแรงได้ของรางวัลนะครับ เพชรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ กิจกรรมที่ว่านะครับ ตอนนี้มันเป็นของ boomerang นะครับ ซึ่งเติมเยอะอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ใช่สายเติมก็อย่าเลยนะครับ เพราะว่ามันเสียเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับผมมันให้สะสมเพชรนะครับ แล้วก็จะได้รับของตามนี้เนาะอ่าไม่มีอะไรมากนะครับ เติมครั้งเดียวอันนี้จะได้รับสัตว์ S นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ได้รับอาวุธพื้นฐานนะครับหนึ่งชุดก็คือน่าจะเต็มไปเลยแหละนะครับผมนะสำหรับสามร้อยยี่สิบห้าบาทได้รับสัตว์ S หนึ่งตัวแล้วก็ อาวุธนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมยังว่ามันไม่คุ้มนะครับ ถ้าเลเวลน้อยเนี่ย ก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันหาได้อยู่แล้วนะครับเราก็ลงตามด่าน drop เอาได้นะครับ อาวุธมันก็จะหามาเรื่อยๆเนาะ ส่วน login ต่อเนื่องก็อย่าลืมมา login รับตั๋วสัตว์ขี่นะครับ เอาไว้เล่นตั๋วสัตว์ขี่เนาะ สัตว์ขี่เนี่ยนะครับ เวลาเราเล่นอ่ะ มันเล่นได้อืมเอ่อ นี่ครับผมจำนวนเล่นฟรีได้สามครั้งนะครับ ต่อวันแล้วก็จำนวนใช้ตั๋วเนี่ยได้ห้าครั้งต่อวันนะครับจำนวนช่วยคนอื่นได้แปดครั้งต่อวันนะครับ ส่วนใครถ้าอยากเล่นเร็วๆหน่อยก็เนี่ยครับ อี พี หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ผมลงไปในคลิปสัตว์ขี่เรียบร้อยนะครับ อธิบายการเล่นไปแล้วนะครับผม แล้วก็เติมครั้งเดียวนะครับ อันนี้ไม่คุ้มเนาะก็บอกไปแล้วนะฮะอันนี้เราอินต่อเนื่องโอเค อันนี้เติมแบบทำซ้ำได้นะครับ ก็รับของตามนี้เลยนะครับ ซึ่งมันแย่มากสำหรับ สายเติม <laughs> ก็นั่นแหละใครรวยเออนะฮะเอางี้ดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับสำหรับกิจกรรม เป็น boomerang ใครชอบ boomerang ก็ดีนะ ส่วนนี้ครับ หินพลังภายในใช้ในระบบพลังภายในของเลเวลสูงนะ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดก็อันเนี้ยระบบ ระบบสร้างเครื่องศักดิ์สิทธิ์นี่ผมก็ลงไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ อ่าแล้วก็อิสริยพรนะครับ แล้วก็แก้วอ่าแล้วก็เนี่ยครับ อันที่ว่านะครับหินนะครับที่ต้องการเอามาอัพระบบพลังภายในนะครับอัพ skill นี้ให้เต็มเสร็จแล้วก็จะเปิดระบบเกาะให้เราใช้หินอัพต่อนะครับ ซึ่งระบบตรงนี้พวกนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับคลิปนี้ อันนี้แก้วของปีศาจนี่จะเป็นลงไปตามด่านแล้วได้แก้วปีศาจมาก็มาสังเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะมาใส่อาวุธที่มันปลดล็อกตามไปนะครับ มันก็คือเพิ่มพลังนั่นแหละ เพิ่มอะไรแบบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเพิ่มอะไรแบบเยอะๆหรือเปล่า แต่มันไม่โชว์ค่าพลังนะมันแค่แบบ เนี่ยมันแค่โชว์เป็นรูปขึ้นนะครับ อันไหนที่มันใส่แล้วได้พลังก็ต้องใส่นะฮะ แต่น่าอยากจะได้เป็นกรอบม่วงกับกรอบส้มนะฮะ มันก็จะคล้ายๆนะครับ มีเป็นระบบคล้ายๆกันหมดนะครับ ผมไม่ต้องงงอะไรมากนะครับ สายเติมสายเติมกิจกรรมมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เติมแค่เครื่องประดับอันนี้พวกนี้ยังไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมก่อนหน้านี้เพื่อนๆถ้าได้เครื่องประดับนั้นมาก็ดีกว่าพวกนี้อยู่แล้วนะครับเครื่องประดับมังกรกับคำสาปอะไรก็ได้นะครับ ที่ได้มาแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้คำสาปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีผมไป บอกให้เอาเครื่องประดับมังกรหรืออะไรเนี่ยบางคนก็ ยังไม่ได้ทันรอความคิดเห็นของคนอื่นแต่มาตัดสินใจในการความคิดเห็นของผมนะครับ ซึ่งมันก็ อันนี้ ซึ่งมันก็พลาดไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่พลาดหรอกเพราะว่าคุณเวลน้อยอยู่คุณก็ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเครื่องประดับได้อีกเยอะนะครับ สมมุติว่าคุณตอนนี้เวลห้าสิบ หกสิบคุณบอกบอกว่าพลังของคุณน้อย ซึ่งถ้าคุณเวลเยอะไปคุณเล่นลงด่านไปเรื่อยๆมันก็จะได้เครื่องประดับมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับผม เอาเรือดำน้ำของผมไปก่อนนะ <laughs> นี่นะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันนะครับเอาไปหมุนวงล้อนะครับส่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้นะครับใครที่งงก็คือเป็นโค้ดนะครับผมโค้ดมันบอกว่ามันมันรับรหัสนะครับแลกเปลี่ยนแต่ว่าเราไม่มีอ่ะเข้าใจไหมมันเป็นรหัสโค้ดอ่ะ มันต้องรอกิจกรรมจากทางเกมก่อนนะครับหรือว่า มันจะมีให้ทำเพื่อรับโค้ดมาใส่แล้วรับของรางวัลนะครับผม ก็จะเป็นตามนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องงงกันมากไม่ใช่ว่าให้ใส่ ไอ ดี เราลงไปนะครับไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว เป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ด นอกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อตัวนี้จริงๆก็ซื้อได้นะครับผมไม่ห้ามมันแล้วแต่ใจคนชอบนะครับว่าคุณอยากได้สายเอสเร็วๆหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยการสุ่มไข่อ่ะมันได้มาอยู่แล้วนะครับ อันนี้อาวุธพื้นฐานเราก็สามารถหาได้อยู่แล้วนะครับมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากได้รีบๆเร็วๆก็ตามใจนะฮะเนี่ยครับเราก็สามารถ รับได้ตรงไข่นะฮะบางทีมันสุ่มมามันฟุกได้อย่างเงี้ยบางคนก็ฟุกได้เลยนะ ส่วนอาวุธพื้นฐานที่ว่าก็น่าจะเป็นค้อนเป็นเคียวเป็นอะไรนะครับ เนี่ยครับเป็นปืนเป็นค้อนเป็นเนี่ยครับ เคียวเป็นค้อนเป็นอะไรเงี้ย นวมเป็นอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะได้ เอส สิบสาม เลยนะการเติมครั้งนั้นนะครับน่าจะใช่นะฮะ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นสัตว์ขี่กับบันไดฟ้านะครับช่วงนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจะลงสัตว์ขี่กับบันไดฟ้านะครับแล้วก็ไปลงด่านให้เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับจะมีลงด่านอ่า เจ็ดสิบหกนะครับลงด่านเจ็ดสิบหกแล้วก็ เหมืองฟ้องฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดแล้วก็จะจะไปหาด่านที่มันสูงๆนะครับแล้วก็สอนวิธีเล่นให้เนาะนะครับก็ลงไปเรื่อยๆดูกันนะครับคลิปเฮฮาก็มีนะครับ คลิปสอนก็มีอะไรก็มีนะครับผมฝากกันไว้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอีเวนต์ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ออกมาบอกแค่นี้นะครับผม อย่าลืมถ้าเกิดว่าอยากดูวิดีโออื่นนะครับก็สามารถกดเข้าไปที่ช่องของผมแล้วก็เข้าไปที่ playlist นะครับ เข้าไปที่ playlist แล้วก็จะเจอวิดีโอที่ผมแยกไว้ต่างๆนะครับลงไว้ต่างๆเนาะสำหรับคนที่มาติดตามใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้เห็นคลิปเก่าๆนะฮะ เนี่ยนะครับ ที่ว่า หมุนวงล้อนะครับก็คือได้เหรียญมาก็มาหมุนตามนี้นะครับพอหมุนได้เท่าไหร่มันก็จะเปิดกล่องให้นะครับ ก็จะมีชื่อคนหมุนไว้อยู่นะฮะนี่ฮะเป็นกิวของเซิร์ฟหนึ่งเองนะฮะหมุนไว้ นี่สัตว์ เอส เอส เลยนะฮะ มังกรสายฟ้าถือว่าดีอยู่นะเก็บเหรียญไว้เยอะๆนะครับแล้วลองมาสุ่ม อย่าเก็บเหรียญไว้แค่สองเหรียญแล้วสุ่มนะฮะ ต้องแบบเยอะๆนะสักสิบอันอะไรเงี้ยมันจะพอลุ้นหน่อยนะฮะเออโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye